ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอผมอิฟอีกแล้วนะครับวันนี้ห่างหายนะครับผมกับการแกะกล่องรีวิวนะครับสั่งซื้อลายเซ็นการ์ดและชิ้นส่วนชุดนักกีฬานะครับผมสองสามคลิปที่ผ่านมานะก็เป็นรีวิวสินค้าซะส่วนใหญ่นะครับผมมีแฟ้มนะครับมีท็อปโหลดนะครับแล้วล่าสุดก็เป็นของกินนะครับผมสองอย่างนะเออมีมีอะไรนะซีเรียลนะครับในซอสคิทแคทนะครับแล้วก็ลูกท้อสีแดงจากจีนในรอบนี้นะครับผมสั่งมาแล้วนะครับนี่สั่งมาจาก Shopee นะครับสั่งมาใบเดียวพอนะครับผมเราค่อยๆเก็บค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมเออค่อยๆเก็บสะสมเรื่อยๆนะครับผมผมสะสมเพราะความชอบนะครับแต่ถ้าเราได้ rookie มาที่ว่าเอออาจจะแพงในภายหน้าเราอาจจะขายทำกำไรก็เป็นไปได้นะครับผมมาคลิปนี้เลยเรามาแกะกันครับผม Shopee นะครับผมร้านเดิมสปอร์ตการ์ดนะครับไปซื้อกันได้นะครับนะเรามาแกะกันเหมือนเดิมนะครับนะครับผมสั่งมาใบเดียวนะครับผมถูกที่สุดเลยนะครับผมเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ลดอีกสี่สิบบาทนะครับผมร้านสปอร์ตการ์ดนะครับผมแพ็คมาง่ายๆนะครับผมถ้าร้านใน Lazada นะครับผมร้านอโลฮาก็แพ็คมาแน่นหนากว่านี้นะข้อดีก็คือมันกันดีมากแต่ข้อเสียก็คือแกะยากเหมือนกันนะมาเดี๋ยวเรามาแกะกันอ่าผมนี่นะครับผมเป็นใบเดียวนะครับผมอ่านะครับผมนี่นะครับเขาแถมการ์ดอ่าแถมการ์ด base มาให้ด้วยหนึ่งใบนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ด base กันก่อนนะนี่การ์ด base นะโอ้โอ้ยโอ้ยโลเล่นเฮ้ยโหเขาส่งใบนี้มาให้นะครับผมสั่งลายเซ็นไปนะเขาส่งอันนี้มาให้เลยนะครับผมเฮ้ยปกติผมสั่งลายเซ็นอ่าเป็นลายเซ็นของอ่าเควินสตูแมนนะครับผมเป็นลายเซ็นแม่ run number นะครับเป็นของออฟออปติกนะครับผมแต่นี่ผมได้โทมัสมุลเลอร์นะครับโอ้โหโอ้โหเฮ้ยอันนี้มันมันแพงกว่านะครับผมอู้เป็นไปได้ไงโอ้ยอันนี้เป็นการสั่งที่เขาส่งผิดหรือเขาตั้งใจนะไม่รู้นะอ่ามันเรามาดูการ์ด base นะครับเป็นของท็อปนะครับ X วินะครับผมเป็นการ์ด base นะครับโทมัสมุลเลอร์นี่นะครับอ่าเป็นการ์ด base นะครับผมแล้วก็ใบนี้นะครับผมไม่ได้ผมสั่งการ์ดลายเซ็นนะครับที่ถูกที่สุดนะครับอันนี้ได้ชิ้นส่วนเสื้อแล้วก็ run ด้วยนะครับผมทับเจ็ดสิบห้าเป็นหัวหกสิบสามนะครับโทมัสมุลเลอร์นะครับผมนี่โอ้โหเป็น player worn นะครับผม memorabilia นะครับนี่นะครับโอ้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมเป็นของอะไรนะเป็นของท็อปนะครับผมท็อปท็อปนะครับปีสองพันสิบเจ็ดด้วยนะครับผมสองพันสิบเจ็ดนี่นะครับผมนี่นะครับเป็นของท็อปโอ้โหนะครับโหได้การ์ดนี้โอ้โหอันนี้มันแพงกว่าที่ผมสั่งนะ การ์ดใบนี้ไม่ไม่ต่ำแต่หกร้อยนะ ถึงแปดร้อยนะ ประมาณนั้น ที่ที่ผมสั่งมันสองร้อยห้าสิบบาทนี่ โหเขาให้การ์ดนี้มาเขาส่งผิดหรือว่ายังไงไม่รู้นะ ผมแกะไปแล้วนะ ไม่เป็นไรนะเขาอาจจะให้เราก็ได้โอ้โหมันฟิตมากนะของฟิตมากนี่นะครับ โอ้ ได้ชิ้นส่วนได้กำไรนี่ นี่เราได้กำไรนะ <laughs> โอ้ได้การ์ดนี้เลยมัน ผมเคยเห็นนะแต่ผมไม่สั่งซื้อเพราะว่ามันมันมันแพงเกินนะ นี่นะครับโอ้โหสวยงามมากเป็นฟอยล์ด้วยนะครับผม เป็นสีแดงนะครับผมเป็นชิ้นส่วนเสื้อ แต่เสียดายเป็น player worn นะเป็นไม่ใช่ match worn นะ เป็น player worn ก็คือเป็น player ใส่นะครับ แข่งในทัวร์นาเมนต์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะนี่นะครับผม โหนั่นเป็นเป็นลายด้วยนะ อืมสวยงามสวยงามนะครับผมนี่ ครับโอ้โหสวยงามมากนะเออ นี่นะครับผมโอเคนะผมก็มีใบเดียวประมาณนี้นะ อ่านะครับผม <coughs> เราก็ได้ชิ้นส่วนเสื้อมาอีกหนึ่งใบนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ ในนี้ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน TikTok และ YouTube ไปด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ Tomas-Muller นะครับผม เยี่ยมนะครับผม สั่งสองร้อยได้ได้เจ็ดร้อยมาเลยนะครับผมเย้